อิติปิโส ภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภควาติ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะถิทัง จัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชา ตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุ สุโปเสถิกินจิ เทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยัง กันตังสาลิปุตโตภวตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมะนีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวะลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวะลัง ปะลีลาหูปัสสามานังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวะลัง อาหูเนยยังปาหูเนยยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจะระณะสัมปันโนสุคะโตโลกะวิทูอนุตตโรปุริสทัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชา ตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถิกินจิ เทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกตังสาลิปุตโตภวตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมะนีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินาสันนัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวลังปะริลาหูปสมะนางธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพวะหายาวูปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวลังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวาขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชา ตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถิกินจิ เทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนางสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวลัง ปาลิลาหุปัสสมะนางธรรมมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวลัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเต